สวัสดีค่ะ มาเรามาดูไพ่เล่าเรื่องวันนี้กันดีกว่านะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเพื่อนๆหลายๆคนแล้วใช่ไหมที่ทำงานกันวันสุดท้ายในปีนี้ แล้วก็บางคนก็กำลังเดินทางอยู่ด้วยนะ ใครเดินทางอยู่ไม่เป็นไรค่ะ ตาดูคลิปไม่ได้ไม่เป็นไรหูฟังได้เนาะ ก็แม่หมอทำคลิปให้ เพราะว่ารู้สึกเลยว่าวันนี้รถเยอะจริงๆ แล้วบ้านแม่หมออยู่แถววงแหวนด้วย รถเยอะจริงๆนะเพื่อนๆ ก็ค่อยๆขับขี่กันดีๆ ถึงที่หมายปลอดภัยนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูไพ่เล่าเรื่องวันนี้กันค่ะ เพลินๆไปเนาะ เพื่อนๆอยากให้เป็นเรื่องราวของใครนึกถึงคนที่มีประเด็นกับคุณไว้แล้วกัน อย่างเดิมแม่หมอไม่มีหัวข้อเลยเนาะ แล้วแต่ว่ามันจะออกมาแต่ละวันว่าเป็นเรื่องราวของใครนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆเลย นึกถึงเขาเลยนะ ขอให้ออกมาใช่และตรงนะคะ อัศวินเหรียญเกิดขึ้นในฝั่งของเขา คนคนนี้มีความรู้สึกว่า เขาอยากสร้างรากฐานกับคุณเนี่ย เพราะว่าตอนนี้เราบอกก่อนใช่ไหม ตอนที่สับไพ่บอกว่าให้เรานึกถึงเรื่องราวของคนที่มีประเด็น ซึ่งถ้าบอกว่าเป็นคนที่มีประเด็นมันก็เป็นได้ทั้งคนเก่าในอดีต แล้วก็คนใหม่ก็ได้นะที่อาจจะเข้ามาในชีวิตที่เราอยากจะรู้ใช่ปะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวมันตรงกับใครก็คือตามนั้นเลยนะเพื่อน แต่ให้รู้ไว้ว่าคนคนนี้เขาเริ่มมีความคิดว่าเขาอยากจะจริงจังกับคุณนะคะ เขาอยากสร้างรากฐานกับคุณ เขาอยากรับผิดชอบในชีวิตของคุณน่ะ หรือพูดได้อีกอย่างหนึ่งว่า เป็นความรับผิดชอบ มันอาจจะหมายถึงอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณก็ได้นะ ไปได้ถึงขั้นนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่ากับบางคนความรับผิดชอบตรงนี้มันอาจจะหมายถึงด้านอื่นด้วยเช่นกัน เช่นพวกคุณอาจจะเหมือนกับ เป็น partner กันก็ได้ คือคนสองคนที่มีประเด็นอาจจะไม่ได้แปลว่า เป็นคนรักคู่รักกันเสมอไปนะ เพราะแม่หมอตั้งไว้ว่า ให้คุณลองนึกถึงคนที่คุณอยากจะรู้คนที่มีประเด็น กรณีถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เขาอาจจะทำอะไรร่วมกันกับคุณเป็น partner กันก็เหมือนกับคนคนนี้เหมือนอาจจะอยากมีอะไรหุ้นกับคุณไหมรับผิดชอบร่วมกับคุณไหมก็เป็นไปได้นะ แล้วแต่เลยค่ะ เดี๋ยวเราดูไพ่ขยายไปเรื่อยๆนะ อ๋อโอเคงั้นก็น่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของความสัมพันธ์ โดยเฉพาะน่าจะเป็นความสัมพันธ์เดิมแหละค่ะ เพราะว่าไพ่ขยายมันเป็น4ถ้วยนะ คนคนนี้มีทางเลือกเยอะในชีวิตค่ะในอดีตเขาดึงคนไว้ในความสัมพันธ์เยอะค่ะ คนคนนี้มาอีกแล้วนะไอ้พลังงานแบบนี้ แต่ ใดๆก็ตามการที่เขามีหลายๆความสัมพันธ์ในชีวิตของเขาในอดีตที่ผ่านมานะ เขานั่งกอดอกตรงใต้ต้นไม้เพื่อนเห็นไหม แล้วถ้วยอ่ะเขาวางเรียงไว้หมดแล้ว เขาไม่ได้เอามือหยิบถ้วย แต่มันก็จะมีคนที่เอาถ้วยพยายามหยิบยื่นให้กับเขาเสนอให้เขาอยู่ตลอดเวลา แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ดูไม่สนใจ หลับหูหลับตาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองลักษณะนั้น มันหมายถึงว่าในอดีตคนคนนี้อาจจะดึงคนไว้ในความสัมพันธ์ค่อนข้างหลายคน แต่ปัจจุบันนี้มันเหมือนกับว่าเขาพยายามเคลียร์ปัญหาทีละเปาะ เคลียร์ออกทีละช้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเคลียร์กับเรื่องราวเก่าๆ ก็เป็นไปได้ แล้วเขาก็วางมันหมดแล้ว ในอดีตก็คือวางไว้หมดแล้ว และณปัจจุบันมีใครมาเสนออะไรให้เขาใหม่ เขาก็ไม่เลือกที่จะไปยุ่งวุ่นวายอีก เพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะ คือจะบอกเขาต้องการจะหยุดนิสัยคาสโนวาเขาก็เป็นไปได้นะ เพราะตอนนี้เขาต้องการที่จะมาหยิบยื่น อยากจะมาเริ่มต้น อยากจะมารับผิดชอบกับคุณนะสิ ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้ คือเขาเลือกที่จะปิดหูปิดตาจากคนที่มาเสนอให้เขาทั้งหมด นั่นหมายถึงว่าในหัวเขาก็ต้องการรับผิดชอบความสัมพันธ์เดิมและที่มี แต่เราถามถึงเขาแล้วถามว่าแล้วเขาอยากจะรับผิดชอบใครหรืออะไรล่ะ มันก็น่าที่จะเป็นความสัมพันธ์กับพวกคุณแหละนะ ค่ะใช่ มันมีความสัมพันธ์มากมายอยู่เยอะในความสัมพันธ์เขาในอดีตค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ เคยถามหาความชัดเจนกับเขา ถามหาสถานะกับเขา เขาให้คุณไม่ได้ เพราะเขามีตัวเลือกอยู่หลายตัวเลือกอยู่ในอดีต ซึ่งคุณก็เป็นหนึ่งในช้อยนั้น ทีนี้ ใจคนมันไม่เท่ากัน เขาคบคนเพื่อเป็นทางเลือก เพื่อเป็นเผื่อเลือก คุณเห็นไหมตั้งมากมาย เห็นปะ แต่ว่า คุณอาจจะรักเขาคบเขาแค่คนเดียว จริงใจคนเดียว คุณอาจจะคบทีละคน ที่อยู่ในความสัมพันธ์น่ะ แต่เขา ลากคนมาอยู่ในความสัมพันธ์หลากหลายมาก แต่เพราะคุณจริงจังจริงใจหรือเปล่า คุณถามหาสถานะตรงนั้นจากเขา เพราะคุณชัดเจน เขาไม่มีสถานะตรงนั้นให้กับคุณเลย มากไปถามไป อะไรกันไปเรื่อยๆ เพราะคุณต้องการความชัดเจน คุณจริงใจ คุณจริงจัง สุดท้ายเขาเลือกเทคุณไปในความสัมพันธ์ <coughs> 8ถ้วยที่เกิดขึ้นที่เขาหันหลังไปแบบนี้ เขาน่าจะเทคุณอย่างน้อยๆน้อยที่สุด8เดือนขึ้นไป บางคนเป็นหลักปีขึ้นไปนะคะ ที่เทกันไปในความสัมพันธ์นี่คือการกระทำที่เขาทำใส่ชีวิตคุณ เขาเป็นคนที่หันหลังให้คุณไปเองนะ แต่ตอนนี้คนคนนี้กลับรู้สึกเหมือนกับว่า อยากกลับมารับผิดชอบชีวิตคุณนะคะ เหมือนไปตกผลึกอะไรอยู่ได้ไหมเหมือนไปคิดอะไรได้สักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือเขาอาจจะต้องไปเจออะไรมาแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวตนของเพื่อนเนาะ เพื่อนเป็นราชินีถ้วยแล้วอะ คือถ้ามันเป็นแบบนี้ มันเป็นตัวที่บ่งบอกว่าตัวคุณเนี่ยหนึ่งเขาเป็นแค่พลังงานอัศวินคุณเห็นไหมที่มันไม่เท่ากัน เขาเป็นแค่นักรบเป็นแค่อัศวิน แต่คุณเป็นถึงราชาราชินี พลังงานคุณสูงกว่าเขามาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คุณอาจจะเป็นคนที่มั่งมีมีฐานะมีอะไรมากกว่าเขา อย่างแรกนะ อย่างที่สองคุณเป็นคนที่มีความห่วงใยใส่ใจ ทุกๆคนที่อยู่ในความสัมพันธ์คุณทุกคนนั่นแหละ แต่เขาเป็นคนรักของคุณในอดีต เพราะฉะนั้นคุณรักเขา คุณใส่ใจเขามาก และตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความอบอุ่นด้วยนะ เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่เขาดีอ่ะ คือคุณจริงใจอ่ะ คุณเทใจอ่ะ เทหมดหน้าตักอ่ะ แต่เขาคิดไม่ซื่อกับคุณในอดีตอ่ะ เพราะว่าเขามีอยู่หลายความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้คุณเลยกลายเป็น9ถ้วยไปละ เพราะว่า คุณเจ็บปวดกับการกระทำที่เขาทำกับคุณมาเยอะ เวลานี้ตัวของคุณ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง ถึง ไอ้ถ้วยหนึ่งที่ขาดไปเนี่ยนะ มันเป็นถ้วยของเรื่องของความรักคู่ครอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เวลานี้มันเหมือนกับว่าคุณเจ็บจากคนนี้มากอะ แล้วคุณอะ สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วว่ามันอยู่แบบคนด้านชาเลยอะค่ะ มันหัวใจเจ็บอะนะ แต่ว่าคุณก็มีกินมีใช้ล้นเหลือนะ แล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าอยากทำอะไรก็สามารถทำได้ ไม่ได้จำกัดจำเขี่ย แล้วประสบความสำเร็จแล้วในทุกๆด้าน จริงๆพลังงานคุณพร้อม support เขาด้วย คุณไม่ได้คิดอะไรเลย แต่คนคนนี้ก็ยังจะอุตส่าห์ไม่มีความซื่อสัตย์ให้กับคุณประมาณนี้ คุณก็เลยเหมือนกับว่า บางคนอาจจะไม่ได้เริ่มต้นกับใครหรอกอยู่แต่กับตัวเอง แต่บางคนก็เริ่มต้นใหม่ไปแล้ว แต่ก็อยู่ในขั้นตอนที่เรียกได้ว่ายังไม่ได้เปิดเต็มที่ เพราะมันยังเป็น9ถ้วยอยู่ ยังไม่ใช่10ถ้วย ก็แสดงว่าอยู่อาจจะอยู่ในระหว่างที่เราเรียกว่าเป็นคนคุยเป็นคนคบลองดูใจกันไปอะไรแบบนี้นะ ซึ่งคุณก็อยู่ได้แล้วในเวลานี้นะคะ โอ้ย Two of Cups เกิดขึ้น 2ถ้วย คนคนนี้อยากจะกลับมาสานต่อความสัมพันธ์กับคุณจริงๆนะ เขาเป็นคนเทคุณไปเอง แต่เขาก็อยากจะกลับมาขอคุณคืนดี ตลกไหมเพื่อน มันเป็นลักษณะเหมือนกับว่า อยากจะมาขอผูกมิตรกับคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากจะกลับมาคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากจะกลับมาขอโทษที่ครั้งหนึ่งเขาเคยทิ้งเคยเทคุณไป อะไรแบบเนี้ย มีความรู้สึกเหมือนกับว่า เหมือนกับตื่นรู้แล้ว ฉันรู้แล้วอะว่าเธอคือคนที่ดีที่สุดอะแล้วพลังงานมันไม่มีใครดีเหมือนเธออะเธอจะกลับมาดีกับเราได้ไหม อะไรประมาณแบบนี้ค่ะ อันนี้คือความคิดของเขาในฝ้าของเขานะ เขาอยากจะมายื่นถ้วยกับคุณ เขาอยากจะมาคอมมิตกับคุณจริงๆ ในคราวนี้นะคะ แต่สิ่งที่เห็นนะ คุณกอดอก คุณอยู่ในพื้นที่ของคุณเองเรียบร้อยแล้วอะ เขาอยากจะมายื่นถ้วยกับคุณ อยากมาสานสัมพันธ์กับคุณในขณะที่คุณปิดกั้น สองดาบเกิดขึ้นในฝั่งของคุณ ปิดหูปิดตากั้นสนิท อาจจะมีการบล็อกการติดต่อการสื่อสารไปเรียบร้อยแล้ว คุณอาจจะบล็อกเขาไปเลย ครั้งหนึ่งคุณอาจจะเคย เมื่อก่อนคุณอาจจะตามเขาตลอด ยอมเพื่อเขาตลอด เพราะคุณรักเขา แต่คนคนนี้ไม่เคยเห็นค่าในสิ่งที่คุณทำ เพราะว่ามันดึงความสัมพันธ์คนหลากหลาย คุณก็เป็นเพียงแค่ทางผ่าน คุณก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในตัวเลือก อันนี้คือความคิดของเขา ความปากแจ๋วของเขา กมลสันดานของเขาที่เขาคิดแบบนั้นกับคุณในอดีต แต่มาตื่นรู้ที่หลังว่าดีที่สุดในบรรดาถ้วยทั้งหมดที่ดีที่สุดคือคุณ เกิดอาการอยากกลับมาดีกับคุณ อยากจะมายื่นถ้วยให้กับคุณ แต่คุณเจ็บปวดจนคุณไม่อยากรับรู้ไม่อยากอะไรแล้วอะ คุณเลือกอย่าบล็อกไปเลย ปิดกั้นการสื่อสารไปเลย จริงๆแล้วการบล็อกเนี่ยมันเป็นได้2ทางนะ ทางแรกเขาอาจจะเทคุณออกไปแล้วเขาเป็นคนบล็อกคุณก่อนก็ได้ แต่คุณก็ยังเหมือนกับหาทางส่องกันแล้วกันอยู่ แต่ตอนหลังคุณเจ็บจนคุณไม่ทน คุณบล็อกกลับบ้าง แต่การบล็อกของคุณมันไม่เหมือนเขา เขาอาจจะโมโหแล้วบล็อก อารมณ์ดีฉันก็ปล่อยบล็อก เปิดบล็อกอะไรเงี้ย แต่คุณไม่ใช่ คุณไม่เคยบล็อกเขา คุณไม่เคยทำร้ายจิตใจเขาเลย คุณตามเขาตลอด จนคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยแล้วคุณทำดีที่สุดแล้วทำไมเขาถึงได้เทคุณทำไมก็ถึงคิดไม่ซื่อในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้น Two of Cups เกิดขึ้นในฝั่งของเขา การตกผลึกสี่ถ้วยเกิดขึ้นในฝั่งของเขา เขาอยากวนเวียนกลับมาคืนดีกับคุณในชีวิตของคุณ อยากจะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้งอ่ะ แต่คุณเจ็บปวดจนคุณไม่ทนอ่ะ คุณบล็อกคุณปิดไปแล้วอ่ะ และการปิดของคุณเนี่ยมันเป็นการปิดถาวร มันไม่ได้ปิดแบบเขา การปิดของคุณอ่ะมันคือฉันสุดๆแล้ว แล้วฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว แล้วคุณไม่ทนอ่ะคือคุณทิ้งไพ่ ความหมายคือแบบนั้น คุณปิดกั้นเข้าไปเลยคราวนี้ นะ แล้วคนคนนี้จะกลับมาคือจะยังไงต่อเนี่ย ยังไงต่อเนี่ย ยังไงต่อ เนี่ยค่ะ มันเป็นเรื่องของคนที่ มีรักสามเศร้าเราสามคนอยู่ในใจของเขาอะนะ คนคนนี้ แล้วมันค่อนข้างที่จะบอกแล้วมันเกิดจากการที่ในอดีตเขาเองนั่นแหละเลือกผิดเลือกพลาด เขาไม่ได้เลือกคุณนะ สามไม้เท้าก็คือแปลว่ามีทางเลือก ที่กักไว้อยู่ในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย เขาเองแหละเขาไม่ได้เลือกคุณในอดีต เขาอาจจะไปเลือกคนที่มีผลประโยชน์ มากกว่าหรืออะไรแบบเนี้ย และเขาไม่ได้เลือกคุณน่ะ แต่เขาอาจจะไม่ได้ คือคุณยอมตามเขาตลอดอะเมื่อก่อนอะเขาคงลืมคิดไปว่าคุณไม่ใช่ของตายนะ ไม่ใช่จะกลับมาเมื่อไหร่ก็เจออะไรแบบเนี้ย นี่คือสิ่งที่เขาทำกับคุณมาตลอด เวลาเนี้ยวันตอนเนี้ยคือที่แม่หมอเห็นคุณเจ็บจริง แล้วคุณก็ตัดจริง คุณไม่เอาแล้ว เพราะว่าเขาทำร้ายคุณมาตลอดเลยในความสัมพันธ์เขาไม่ดีกับคุณเลยนะ คุณเป็นผู้ให้อย่างเดียวเลย แทบจะไม่ได้เป็นผู้รับเลย เวลามีความสุขเขาไปใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่น ที่อยู่ในสารพัดถ้วยของเขา แต่เวลาเขาทุกข์เขากลับมาหาคุณ แล้วพอคุณจะถามหาความชัดเจนบ้าง คุณอยากมีโมเมนต์มีความสุขบ้าง คนคนนี้ไม่เคยทำอะไรเพื่อคุณเลย เพราะฉะนั้นการตัดของคุณครั้งนี้คือคุณตัดจริง เพราะคนคนนี้ไม่เคยทำสิ่งดีๆให้กับคุณเลยนะคะ The Hierophant ลงในฝั่งของคุณนะ ตอนนี้คุณกลับมารักตัวเองค่ะ คุณศรัทธาในตัวเองมากๆ แล้วในชีวิตของคุณเนี่ย การที่คุณศรัทธาในตัวเองเนี่ยนะ มันนำมาซึ่ง เรียกได้ว่าทัศนคติคุณดีอะค่ะ ตอนนี้เวลาเนี้ยมันมีคนเข้าหาคุณเยอะในเวลานี้คุณดูสิ ความที่คุณพอคุณศรัทธาในตัวเองอะ กระบวนการทางความคิด กระบวนการ การตัดสินใจอะไรของคุณต่างๆอะ คุณเติมเต็มให้ตัวเองอะนะ แล้วคุณก็จะไปเติมเต็มให้กับคนอื่นด้วยที่อยู่ในรอบข้างคุณ เพราะคุณมีพลังงานของคนที่จริงใจ และเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนอ่อนโยนอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว มีคนก็หาคุณเยอะค่ะ บางคนอาจจะมาขอคำแนะนำคำปรึกษาก็ได้ คุณนั่งแท่น มันอาจจะเป็นลักษณะคุณเป็นผู้บริหารไหมอ่ะก็เป็นไปได้ มีคนรักคุณเยอะนะ แล้วก็เขาศรัทธาในตัวคุณเยอะ คุณอยู่กับคนเหล่านี้ค่ะ เวลานี้คุณคือไม่ได้สนใจเขาเลยนะ คือคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองแล้วอ่ะ คุณมีศรัทธาในตัวเอง แล้วศรัทธาที่คุณมีในตัวเองมันนำมาซึ่งการที่ให้คุณก้าวข้ามความเจ็บปวดตรงนั้นนะคะ แล้วคุณประสบความสำเร็จในที่สุด มีคนรายล้อมเข้ามาในชีวิตของคุณเยอะในเวลานี้นะคะ ก้าวไม้เท้าเกิดขึ้น มันเลยกลายเป็นว่าเหมือนกับ คนคนนี้จะต้องฝ่าฟันกับกำแพงที่คุณตั้งเอาไว้อะเพราะคุณตั้งกำแพงไว้สูงมากแล้วอะแล้วคุณปิดกั้นการสื่อสารด้วยอะคนคนนี้เหมือนกับว่า เขาต้องทำงานหนักมากเลยอะถ้าเกิดเขาคิดที่จะขอกลับมาเป็น Two of Cups กับคุณมันไม่ง่ายแล้วนะคะ ในครั้งนี้เพราะว่า เขาทิ้งคุณไว้จนคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว แล้วคุณก็รู้สึกว่า คุณทิ้งไพ่แล้ว เขาประมาทคุณมากเกินไป เขาดูถูกคุณมากเกินไป เหมือนคุณเป็นของตายยังไงก็ไม่รู้ แต่จริงๆอะ คุณมีดีมากกว่าเขามาตั้งแต่ต้น แล้วเขาแค่พลังงานเด็กพลังงานอัศวิน คุณเป็นพลังงานนั่งแท่นแต่แรกเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาทิ้งเพชรในมือไปเองอะไปคว้ากรวดอะนะ ก็ช่วยไม่ได้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่เทพคติดีกว่าค่ะ ว่าเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ The Strength เกิดขึ้น เขาเห็นคุณเป็น Strength ไปแล้ววันนี้ ในอดีตคนที่เคยอ่อนโยนคนนั้น คนที่เคยวิ่งตามเขาทำทุกอย่างเพื่อเขาคนนั้น ทุ่มเทเพื่อเขา วันนี้มันไม่มีอีกแล้ว คนคนนี้อาจจะชอบควบคุมความสัมพันธ์ด้วยนะ และเขาก็เคยคิดที่จะควบคุมคุณด้วยนะ อะไรแบบนี้ ความชัดเจนก็ไม่มีให้อะไรต่างๆ แล้วจะควบคุมคุณแบบนั้น ก็เลยเลือกที่จะทิ้งเทคุณไปไหม แต่คุณไม่ได้แล้วไง เพราะว่าคุณจริงใจกับเขาอ่ะ คุณจริงใจเต็มร้อยเกินร้อยอ่ะ เขาไม่มีให้คุณเลยอ่ะ วันนี้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว คุณไม่สนใจเขา Love Bomb เกิดขึ้น อีกคนนี้มันคิดจะทำอะไรบางอย่างนะเพื่อน การกระทำจะเป็นสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงและเป็นแบบ ฉับพลันอ่ะ มันอารมณ์เหมือนกับ Tower อะค่ะ แต่การที่เขาจะทำแบบนี้ มันน่าจะเป็นทำอะไรบางอย่างที่เหมือนกับ เหมือนหาเหตุอะหาสถานการณ์ให้เขามา Two of Cups กับคุณให้ได้อะเพราะเวลานี้คุณตั้งกำแพงแล้วไง เขาคิดจะทำอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ที่เหมือนกับจะเป็นการเปิดประเด็นที่ทำให้เขาอะได้เข้ามาในชีวิตคุณหรือได้มีจังหวะในการพูดคุยกับคุณประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แต่แม่หมอไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไร แล้วแต่ลักษณะนิสัยของแต่ละเคสนะคะ ของแต่ละคนนะ ทีเนี้ยคนคนนี้เขามีการส่องคุณในพื้นที่ของเขา จริงๆเขาเห็นนะ มีคนเข้าหาชีวิตคุณเยอะแยะมากมายเลย ตัวคุณก็เป็นคนที่อบอุ่นด้วยอะแล้วก็จริงๆอะ คุณเพียบพร้อมทุกอย่าง เขามีการส่องคุณจากที่ไกลๆอยู่นะ คนคนนี้ แต่พอเขาเห็นว่ามีใครเข้าหาคุณในชีวิตของคุณเยอะอะ มันกลายเป็นว่ามันมีความรู้สึกเหมือนจะทนไม่ได้ยังไงในฝั่งเขาบอกไม่ถูก มันอึดอัดในฝั่งของเขา แล้วมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาจะถูกแย่งของรัก แย่งคนรักอะไรอย่างเงี้ย ทั้งนั้นที่เขาเป็นคนเทความสัมพันธ์ไปเองนะ แต่เขาคิดแบบนั้นเพื่อน เขาคิดว่าคุณยังเป็นของเขาอยู่ อะไรประมาณอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะเขาเห็นเวลาที่มีคนเข้าหาชีวิตของคุณเยอะแยะ เขาเริ่มจะไม่ทนแล้วนะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาทนไม่ได้อะ ทั้งๆที่เป็นคนทิ้งไปเองแท้ๆ พระราหูเกิดขึ้น คนนี้ตอนนี้มันเหมือนกับมาลุ่มหลงเพื่อนใหม่อีกครั้งยังไงยังบอกไม่ถูกค่ะ คุณมีเสน่ห์เหลือเกินนะ แล้วก็ดูเข้มแข็งมากกว่าตอนแรก พลังงานของคุณ คุณไม่ได้คุณนิ่งกับเขาไปแล้ว คุณไม่ได้สนใจเขาแล้วไง เพราะคุณเป็นสเตรงอันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึก มันเลยทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยเป็นไปได้หรอ คุณสามารถอยู่ได้โดยไม่มีเขาจริง ๆ ใช่ไหมอ่ะพระราหูเกิดขึ้นมันเป็นความลุ่มหลงมัวเมา คนคนนี้อาจจะเหมือนกับแอบมาคลั่งรักคุณในเวลาที่คุณไม่ได้อยู่ในชีวิตเขาแล้ว นึกออกป่ะคลั่งรักอยู่ในพื้นที่ตัวเองแต่ทำอะไรไม่ได้เกิดภาวะ หึงหวงลุ่มหลงมัวเมาคุณในพื้นที่ของตัวเองอย่างหนักมากเลยนะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ได้แล้วอะถ้าเกิดเขาทำแบบนี้คือ เขาจะไม่ทนเด็ดขาดเลยถ้ามีคนอื่นเอาคุณไปจากความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะ ทีเนี้ยมันเป็นตัวที่บ่งบอกว่าใดๆก็ตามในอดีตคุณเคยเจอการใส่ร้ายป้ายสีจากคนที่อยู่ในรอบตัวเขาด้วยนะ จากสารพัดถ้วยที่กองกองเขาอยู่เนี่ยค่ะ คุณอาจจะเคยถามหาความชัดเจนจากเขา แล้วคุณก็ไปพบว่าเขามีตัวเลือกทางเลือกหลากหลายมากมายอยู่ในชีวิตของเขา คุณอาจจะเคยเจอไอ้ตัวเลือกเหล่านั้นกะเลกะลาที่มันมาพูดจาแย่ๆ หรือพูดจาข่มคุณหรือตีไข่ใส่สีให้คุณเสียหาย ทั้งๆที่จริงๆคุณก็ต้องการความชัดเจน คุณไปพบความจริงจับโป๊แตกได้ว่าชัดเจนไม่ได้เพราะมันมีตัวเลือกหลายทางเลือก หรือเลวร้ายหนักกว่านั้นมันอาจจะเอาเมียไปเลี้ยงอยู่ในบ้านมาเลยก็เป็นไปได้ แต่อยู่ต่อหน้าทำเป็นว่าเพื่อนทำงานนึกออกไหมแต่อยู่ลับหลังคือเมียที่อยู่ในบ้านอะไรแบบเนี้ย คุณอาจจะจับได้ถึงตรงนั้น และอีกคนนั้นมันมาวีนมันมาหาเรื่องใส่คุณไหมอะไรแบบเนี้ยมาใส่ร้ายป้ายสีใส่ไข่ใส่สีคุณไหมและอีกคนของคุณมันไม่ปกป้องคุณด้วยไหมเพราะมันไปเข้าข้างเมียมันไหมหรือมันหงอเมียมันก็เป็นไปได้นะ มันก็เลยเหมือนกับให้เรื่องทุกอย่างอ่ะ มันเป็นความคาวโลกีอ่ะส่งมาทางคุณอ่ะทั้งที่จริงๆคุณทำดีกับเขามาตลอดอ่ะพลังงานของคุณอ่ะที่เขาทำร้ายคุณอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณเป็นสเต็งไปแล้วอ่ะมันจะมาลุ่มหลงมัวเมาอะไรคุณอีกวะ ทำไมไม่ลุ่มหลงเมียที่เอาไว้อยู่ในบ้านไม่เข้าใจเนี่ยความจองหองของมันในอดีต นะคะความจองหองความที่เหมือนกับว่าเขาเจ้าเล่ห์เพทุบายใส่คุณคุณดูหนังหน้าเขาสิเนี่ยเจ้าเล่ห์ไหมล่ะเขาไม่เคยจริงใจกับคุณนะ เข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณนะเพื่อผลประโยชน์ล้วนๆเลยแต่ตอนนี้กลับมาเห็นความดีที่หลัง แม่หมอก็ไม่รู้นะเพราะหน้าไพ่ไม่ได้บอกค่ะว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์กะเลกะลา4ถ้วย5ถ้วย6ถ้วยอะไรของเขานั่นน่ะทำไมมันไปเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์กับเขาตรงนั้นแล้วเพราะอะไรก็ถึงอยากกลับมา ในความสัมพันธ์หาคุณในเวลานี้นะคะ พระแม่สติเกิดขึ้นมันเป็นตัวที่บ่งบอกค่ะว่าในอดีตอ่ะคุณอาจจะรักเขามากทำเพื่อเขาทุกๆอย่าง เรียกได้ว่าทุ่มเทชีวิตให้ก็ได้อย่างนั้นเลยดีกว่าคุณบูชาความรักมากๆให้กับเขาเพราะว่ารักของคุณอ่ะคุณอาจจะเป็นคนที่รักคนยากตัวตนวันนี้นะ คนที่เข้ามาดูอะค่ะอาจจะเป็นคนที่รักคนยากแต่ถ้ารักแล้วคุณรักจริงคุณเปิดให้ได้ถึงแก่นถึงตัวตนของคุณเลย ซึ่งคนคนนี้เคยเข้าไปถึงตัวตนเข้าไปถึงแก่นแท้ในหัวใจจริงๆของคุณอ่ะ แต่เขาก็ยังทำร้ายคุณอ่ะมันเลือดเย็นไหมล่ะเพราะว่าคุณไม่ได้มีอะไรป้องกันตัวเองเลยอ่ะ คุณเปิดให้เขาเขายังมาทำร้ายคุณเนี่ยแต่ เฉกเช่นเดียวกันไอ้คนคนนี้เวลานี้คุณไม่เอาเขาแล้ว ถ้ามันต้องการคุณกลับมาในความสัมพันธ์ กับเขาอะนะถ้าเขาต้องการให้คุณกลับไปอะเขาก็ต้องบูชาความรักเหมือนที่คุณเคยทำคือพิสูจน์ตัวตนอย่างใดอย่างนั้นเลย อยู่ที่เขาละค่ะเขาจะทนได้ไหม ในลักษณะอย่างนั้นในการที่จะดึงคุณกลับไปเพราะมันไม่ง่ายแต่ว่าใช่มันเป็นวิบากกรรมมันคือการ reaction คุณเคยทำยังไงไว้คนคนนี้มันก็ต้องทำแบบนั้นเหมือนกันในการที่จะฝ่ามาเพื่อคุณเขาอาจจะโดนดูถูกเหยียดหยามจากคนรอบตัวคุณมั่งก็ได้นะถ้าในอดีตคุณถูกเหยียดถูกดูถูกเหยียดหยามจากคนที่อยู่ในชีวิตของเขาทั้งหมดอ่ะการที่เขากลับมาครั้งนี้คุณอาจจะมีคนอื่นในชีวิตอยู่แล้ว ที่เป็นคนใหม่ที่พร้อม support คุณ หรือว่าญาติพี่น้องของคุณก็เป็นไปได้อีกคนคนนี้ถ้ามันจะกลับมามันก็ต้องได้รับการดูถูกเหยียดหยามการประณามจากคนที่อยู่ในชีวิตของคุณนะปัจจุบันเช่นกัน เหมือนกันมันเป็นกรรมใครกรรมมันนะเพื่อน มันคือ reaction เขาเคยทำไว้ยังไงกรรมใดใครก่อคำนั้นมันก็ต้องสนองอะนะ ตอนนี้ The Devil โอ้โห ลุ่มหลงคุณหนักมากเพื่อนดูสิหนักมาก ในหัวของเขาเขาเอาคุณออกจากหัวเขาไม่ได้เลยอะค่ะ เขายิ่งส่องยิ่งเครียดยิ่งรู้สึกรับไม่ได้แล้วนะมีคนอื่นมายุ่งกับชีวิตเธอเยอะแยะเลยนะอะไรอย่างเงี้ยตกกลับมาตกหลุมรักคุณใหม่ซ้ำๆอีกครั้งหนึ่งรู้สึกโอ๊ยเสียดายคุณจังเลยเราไม่น่าปล่อยเธอไปเลยเราเลือกผิดเองนะอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็ไม่ใช่ของตายของใครอะในเมื่อครั้งหนึ่งอะคุณพลังงานสูงกว่าเขาตั้งเยอะคุณโน้มหาเขาอะเขายังดักดานไปเอาอะไรอยู่อะ มันคงเป็นวิบากกรรมจริงๆอะเขาทิ้งเพชรเม็ดงามไปแล้วแล้วคุณก็มีสิทธิ์ที่คุณจะเลือกคนที่ทำเพื่อคุณบ้างแล้วคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกให้ความสุขกับชีวิตของคุณบ้างโดยคุณไม่จำเป็นต้องไปเลือกคนที่ไม่เคยทำอะไรเพื่อคุณแบบนี้เลยอย่างเงี้ย แต่ไอ้คนคนนี้ตอนนี้มันกำลังลุ่มหลงเมาหนักมากมันเอาคุณออกจากหัวไม่ได้และเนี่ยนะ The Hangman เกิดขึ้นในตัวของเขา คุณเห็นโซ่ตรวนที่ถูกตีไว้นี่ไหมคะ นี่คือสภาพของคุณในอดีตค่ะจากการที่คนคนนี้กระทำใส่คุณเขาตีโซ่ตรวนคุณทางความรู้สึกเขาไม่ชัดเจนกับคุณเขาแช่แข็งคุณในลักษณะแบบนี้คุณรู้สึกว่าเหมือนชีวิตของคุณตายทั้งเป็นคุณไม่เห็นถึงความสุขอะไรอีกเลยคุณสงสัยว่านี่เหรอความรักที่คุณได้รับการตอบรับจากเขามาคุณทุ่มเทให้เขาทั้งหมดอะเกินร้อยอะ แต่ที่เขาทำให้กับคุณเนี่ยเหรอนี่เหรอที่ทำกับคุณนี่เหรอผลที่ได้รับเช่นเดียวกันวันนี้ไอ้คนคนนี้ มันกลับมาหาคุณมันก็ต้องเจอสภาพแบบนี้นะมันไม่ได้เป็นเรื่องของการแก้แค้นแต่พลังงานที่เห็นในวันนี้ของคุณคือคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วบางคนก็จริงๆมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแล้วค่ะอยู่ในระหว่างขั้นตอนที่กำลังศึกษาดูใจกันอาจจะเป็นคนใหม่ที่เป็นพลังงานดีไม่ได้มาแช่แข็งคุณแบบนี้เพราะฉะนั้น เวลานี้ถ้าเกิดคนคนนี้กลับมาก็ต้องแปลว่าเขาก็ต้องผ่านด่านคุณและเขาก็จะต้องไปแข่งกับคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณที่เขามีความพร้อมที่อยากจะดูแลจิตใจหรือว่าพร้อมจะอยู่ข้างคุณมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าเกิดเขาไม่อยากสูญเสียคุณไปเขาก็ต้องทำนึกออกไหมเพราะเขาต้องการให้คุณไปอยู่ในชีวิตของเขานั่นแหละคือความรู้สึกที่เขาจะต้องถูกแช่แข็งแบบนี้หรือถูกตีโซ่ตรวนแบบนี้เหมือนกันกับที่เขาก็ทำกับคุณในอดีตนะคะเขาต้องเจอแบบนั้นเหมือนกันนะ ตอนนี้เหรอคุณร้องเพลงไปเลยค่ะ คุณชิลแล้ว คุณไม่มีความรู้สึกเลยว่าทำไมคุณจะต้องไปใส่ใจหรือไปต้องอะไรกับเขาอีก เพราะคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้ว บางคนมีคนรักใหม่เข้ามาดามหัวใจแล้ว ถึงอาจจะเรียกได้ว่าไม่ได้รักหวือหวาเหมือนนะตอนกรณีกับเขา และเขาหักหลังคุณแบบนี้ แต่มันก็เป็นอาจจะเป็นความรู้สึกดีๆ ที่เหมือนกับว่าคุณยินดีพร้อมสร้าง ไปด้วยกัน เรียนรู้ไปด้วยกันอีกครั้ง เพราะอย่างน้อยๆ คนที่เข้ามานั้น เขาไม่ได้ทำร้ายจิตใจคุณ และเขามาเป็นเหมือนเป็นผู้ให้ เหมือนกับครั้งหนึ่งคุณเคยเป็นผู้ให้ให้ไอ้คนนี้ แต่ไอ้คนนี้ไม่เคยเห็นค่า เช่นเดียวกันวันนี้คุณอาจจะเป็นผู้ได้รับแล้ว แต่การได้รับของคุณที่คุณอยู่ในพื้นที่ของคุณ คุณอาจจะได้รับจากคนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตของคุณที่ไม่ใช่ไอ้คนคนนี้ แต่ไอ้คนนี้มันตื่นรู้แล้วมันจะกลับมา แต่คุณก็อาจจะมีคนที่มาดามใจคุณแล้ว ประมาณแบบนี้นะคะ หรือถ้าเกิดคุณยังไม่มีใคร คุณก็คือเริ่มต้นกับตัวเองได้อย่างสวยงามนั่นเองนะ นี่คือพลังงานของคุณในวันนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ไพ่สรุปกันดูไพ่ Oracle กันนะคะ ว่าไพ่ Oracle เนี่ยจะสรุปว่ายังไงนะ คนคนนี้ อยากกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากกลับมาสร้างกับคุณอีกครั้งเสมือนการปลูกต้นไม้ ค่อยๆปลูก ค่อยๆใส่ปุ๋ยพรวนดิน เดี๋ยวมันก็โต ความหมายคือ อยากจะขอมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกได้หรือไม่ พวกคุณเคยทำกิจกรรมปลูกป่าด้วยกันไหม บางเคสบางคนเคยทำไหมคะ เขาก็จะคิดถึงโมเมนต์เวลานั้นแหละ ที่ เขามีคุณอยู่ในเวลานั้น หรือคุณอาจจะปลูกต้นไม้ร่วมกันอยู่ในบ้านก็ได้นะ คุณอาจจะซื้อต้นไม้ให้กันไหม อะไรอย่างเงี้ย เขาก็คิดถึงโมเมนต์เหล่านั้นเหมือนกันนะคะ คนคนนี้ มันขาดความสม่ำเสมอกับคุณ มันจะมาหาคุณเวลาที่มันเดือดร้อน มันมีความสุขมันไปใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่น เพราะฉะนั้นเวลานี้สิ่งที่มันคิดคือ ถ้ามันกลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้ มันจะให้ความสม่ำเสมอต้น ความสม่ำเสมอ ความเสมอต้นเสมอปลายกับคุณละ อยู่ที่เพื่อนๆเลยค่ะว่า เพื่อนๆจะยอม ให้โอกาสเขาอีกไหม เพราะว่าความเชื่อใจมันถูกทำลายแล้วไง มันไม่ แล้วไอ้ที่ผ่านมา มันก็ไม่ได้มีอะไรการันตีตัวมันเลยสักเรื่อง มันจะเอาตรงไหนมาให้เชื่อใจวะเนี่ย แต่ว่าหน้าไพ่มันเป็นอย่างนั้นนะว่าเขาจะมาทำแบบนั้นให้กับคุณน่ะ คุณจะให้โอกาสเขาไหม ตอนนี้สายตาที่เขามองคุณน่ะ เขามองว่าคุณดูมีบารมีจังเลย คุณดูมีอำนาจ คุณดูมีศักดิ์ศรี คุณดูมีบารมี คุณดูสูงส่งเหลือเกิน คุณดูไปไกลกว่าเขาแล้ว คุณมีคนห้อมล้อมตัวคุณมากมายเลย เวลานี้ อันนั้นคือสิ่งที่เขารู้สึก เราไกลกันมากไปแล้วใช่ไหม เราห่างกันเยอะเลยเนาะ เราคนละชั้นกันแล้วเนาะ อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึก แต่จริงๆแล้วอะ คุณเป็นแบบนี้ตั้งนานแล้ว คุณเป็นตั้งแต่ต้นแล้ว พลังงานเขาเป็นเพียงอัศวิน เป็นเพียงนักรบ แต่คุณเป็นพลังงานราชาราชินี พลังงานนั่งแท่นเนี่ยคุณมีแบบนี้มาตั้งแต่ต้นแล้ว แต่เขาต่างหากที่ตาถั่วไม่เคยเห็นถึงเรื่องราวในอดีตว่าคุณเป็นใครและยังไงนะเขามองแต่เรื่องผลประโยชน์เป็นหลักไง เพราะฉะนั้นสายตาเขาก็จะเป็นสายตาที่เรียกได้ว่าโลกหมุนรอบตัวเองประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เลยไม่เคยเห็นอะไรไม่เคยเห็นความจริงในชีวิตในด้านอื่นเลย เพราะชีวิตของเขาคือโลกหมุนรอบตัวเอง เพราะความเห็นแก่ตัวนะคะ ทีนี้คือแล้วยังไงต่อ ตอนนี้ บางคนเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนใหม่ไปแล้ว บางคนอาจจะปิดกั้นเขาไปจริงๆ แล้วเขาไม่สามารถจะสืบเสาะอะไรคุณได้ นอกจากอาจจะไปสืบเสาะจากคนรู้จักข้างๆตัวคุณแทนเท่าที่ทำได้อะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะพยายามหา แต่หาเรื่องของคุณเจอน้อยมาก เพราะว่าจริงอยู่ว่าก็แค่สร้างเฟซสร้างอะไรขึ้นมาใหม่สิ เดี๋ยวก็ส่องดูได้ แต่การปิดกั้นน่ะบางทีอ่ะ มันอาจจะมีการปิดกั้น แล้วมันเป็นการปิดกั้นที่คุณไม่ได้ให้เขาเข้าถึงคุณได้แบบขนาดนั้นอีกแล้ว ถ้าเห็นก็แค่อาจจะเห็นแค่หน้าโปรไฟล์อะ อะไรอย่างเงี้ย คือคุณไม่ได้เห็นถึงความเคลื่อนไหวว่างั้นเถอะ พอไม่ได้เห็นถึงความเคลื่อนไหวมันก็คือความนิ่ง ถูกต้องไหมเพื่อน ก็อ่ะอยากเห็นใช่ไหม อยากส่องใช่ไหมก็ส่องหน้าโปรไฟล์ไปนะจ๊ะ อะไรเงี้ย อยู่แค่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นคนนี้บางทีเขาไม่รู้ความเคลื่อนไหวของคุณแล้วก็เป็นไปได้ค่ะ อาจจะแอบส่อง แอบดูรูปถ่ายของคุณในอดีตดูอะไรอย่างเงี้ย แอบร้องไห้ในพื้นที่ของตัวเองนะ ภายใต้อีโก้ของเขาเวลาที่เขาอยู่กับตัวเองนั้น เซนซิทีฟเรื่องคุณ อาจจะแอบร้องไห้เรื่องคุณในหลายๆเวลาแล้วล่ะนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ใช่ใครเลยค่ะ เขาทำตัวเองล้วนๆเลยนะ ตอนนี้มันเลยเหมือนกับว่าตัวของเขาอ่ะพยายามอยากจะหลุดออกจากกรอบที่เขาเคยทำกับตัวเองมาละ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อที่คิดว่าชีวิตของเขาอ่ะ อยากจะเจอสิ่งใหม่ๆ อยากจะได้พบกับสิ่งดีๆ อะไรแบบนี้นะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในโลกคนละแบบกับคุณ เขาอาจจะอยู่ในโลกของอบายมุขก็ได้ เพราะมันมีในเรื่องของความสัมพันธ์มากมาย มากหน้าหลายตา one night stand ไหม อะไรไหม โพไซดอนไหม เขาอาจจะมีคนเป็นคนรสนิยมอย่างนั้นหรือเปล่า ชอบไปผับไปบาร์อะไรเงี้ย แต่พลังงานของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบแนวธรรมชาติ แล้วมันเหมือนกับว่า เขาอยู่แต่ในก๊วนเพื่อนแบบนั้นน่ะ คนละก๊วนกับคุณนะคะ คนละแบบ คนละ feel พอมารู้จักกันอะไรเงี้ย ตอนแรกเจอเขาเห็นแก่ผลประโยชน์ ตอนนี้มันเหมือนกับว่า เขาได้เห็นตัวตนของคุณในเวลาที่มันห่างออกมา เขาเลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาอยากมาอยู่ในโลกของคุณบ้างแล้ว ความหมายคืออย่างนั้น เขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อกลับมาในชีวิตของคุณนะ ประมาณนี้เลยค่ะ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะให้โอกาสเขาอีกหรือเปล่านะคะ แล้วแต่คนเลย แล้วแต่ดุลยพินิจของเพื่อนๆแต่ละคนเลยนะ แต่ตอนนี้เขาลุ่มหลงมัวเมาคุณหนักมากค่ะ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ บางคนเอาเรื่องของคุณไปฝันเลยก็มีนะ ประมาณนี้นะคะ ก็จบแล้วสำหรับแรนดอมวันนี้นะคะ ถ้าตรงก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้นะ ดูเป็นความบันเทิงนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เดินทางกลับกันปลอดภัยนะคะ